นั่นเห็นไหมนั่น สวยไหมปู่ดูสินั่นกำลังสาวน้อยกำลังแต่งตัวให้ตุ๊กตา
มันแต่งให้ปู่นี่
เออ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 
ปู่แต่งไม่ได้หรอก นี่เห็นไหม
ปูเป็นผู้ชายปูเป็นผู้ชาย
โอ้ผู้ชายก็แต่งได้
เอาสีชมพูมาทาแก้มให้มันด้วยลูก มีไหม
สีชมพู
สีชมพูมีไหม
อ่า
แต่แต่งตากับคิ้วก่อนเดี๋ยวแต่งตากับคิ้วก่อน
มัน จะอาบน้ำเลย
แต่งตากับคิ้วให้เสร็จก่อน ถึงเอาอะไรมาทาปากให้มัน จะได้สวยๆนั่น
อะไรนี่นอนอบหรือนอนอะไรไหนนี่
สวยได้ยัง
นอนอบ
เออ
อ้าว
มันทำอะไรมันกินอะไร
คิ้ว
ไหนดูอะไร
กันนี่
คิ้วทำคิ้วทำคิ้วให้มันหน่อย
สองตัวนี่ มันพากันกินอะไรงับงับงับทั้งวันเลยนี่แสดงว่ามันกินหนอนนั่นนี่
คิ้วก็ต้องสีดำ
น้ำตาล
คิ้วก็ต้อง
ทำบ้านเอาบ้านใส่มันด้วย
สวยหรือยัง
เดี๋ยวออกบ้านเลยนะ
ยังไม่สวย
ไอ้มก
อืม
บ้านห้ามมาออกต้องเอาไว้ให้มัน มันจะได้อาศัย
อืม
จะได้วิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งออกกำลังนี่มันอ้วนนี่ มันอ้วนเกินไปแล้วนี่
อะไรทาแก้มให้มัน
มันกินหมดแล้วมันกินอะไรเนี่ยมันกินงับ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 นี่มันกินหมดแล้วนี่
มันอ้วนอยู่แล้วนั่นแหละ ด้วย
อืม
จมูก
โอ้ยทำไมแตะจมูกอย่างนั้น จมูกกิ๊บปี
โอ้ย
จมูกต้องเอาสีขาวลูกนี่ไล่จมูกตรงเนี้ย เอาลบออกเอาสีเอาสีขาวๆนะนี่สีตรงนั้นมาทำจมูกให้มัน
มีอยู่
เอาน้ำตัวนี้ฮะ
อืม
อืม
เอ้ย
ไม่เป็นไร
โอ้เทลงน้ำ
เอาสีขาวมาทำ
น้ำสิเลยนี่โอ้กูไม่รู้กูเทลงน้ำเลยเข้าไปเข้าไปอย่าออกมา เข้าไป
อืม
อืม
เข้าไปเดี๋ยวนี้
อืมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
วันนี้แต่งตัวให้ตุ๊กตา
ถ่ายป่ะ
เอ้า ก็แต่งตัวให้ตุ๊กตาไง
ปู่นึกว่าอะไร
แต่งหน้าให้ตุ๊กตาไง
น้ำกินมันใช่ไหมนี่ ปู่นึกว่าอะไร
ใช่
แล้วน้ำกินที่เป็นหลอดทำไมไม่ใส่ล่ะ
ไม่ใช่ ให้มันเย็นเฉยๆทดลองทำ
โอ้ยอยู่ในห้องแอร์จะไม่ให้มันเย็นยังไงอีก
สวยจังเลย โชว์ผลงาน
แล้วกระป๋องอาหารมันไปไหนอ่ะนี่
แล้วก็โชว์ผลงาน
หืม
กระป๋องอาหารไปไหนนี่ทำไมไม่เอาใส่ไว้ให้มันนะทีนี้?